แมลงมีแต่เก็บได้
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนพี่น้อง
เออสาวซิงกับประเดี๋ยวโอ้ย
สบอน
ประเดี๋ยวบุ๊กตัวนั้นมันสิมีพาอาร์ตข้างใน
สบายดียามเที่ยงพี่น้อง
มันสิฉลาดทุกคน
สบายดียามบ่ายๆเนาะมันใกล้เที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย
เนาะพี่น้องเนาะ
แกงหน่อไม้
มาบ้าน หลังสีเขียวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
อืมเป็นแต่แสบเนาะ
แต่น้องเติ้ลยังบ่นอนอยู่นอนจากเทื่อแล้วพาได้ตื่นมาเนี่ย นอนเทื่อนึง อืม ลมมันหนาวพี่น้องเอ้ยบ่จัก
แดดเนาะ
จักจากวัดจากไข่จากหนาวเลยเนี่ย
จะบ่ไปอยู่ข้างนอก เห็นอยู่นี่
ข้างนอกก็แดดสิครับ
กำลังใส่ปลาแดก
แม่มันนี่ลวกปลาแดกใส่พี่น้องเอ้ย ปาดเถอะแต่แซ่บแท้นี่ หากระลวกแต่ปลาแดกใส่บ่ แกงหน่อไม้ใส่กระดูกวัวพี่น้องเอ้ย แซ่บๆมาเนี่ย
ถ้าก็ใส่แต่ปลาแดกกับกระดูกแล้ว
อืมกล่องก็ได้เนาะ ไปได้
ปลาก็จืดบ่ฮู้รสชาติ
แม่มันนี่ก็ไข่มาตั้งแต่มือขึ้นเฮือนพี่น้องเอ้ย แต่มือขึ้นห้านเนาะ ปากจืดเพิ่นว่า หมูอยากฮู้เขารสชาติ
อืมบ่จืด
อืม
แต่ว่าเผ็ด
อืม มันสิบ่เข้มปลาแดกใช่บ่นี่ ไม่ลอย กลุ่มใส่ปลาแดกสิบ่เข้มปลาแดกใช่บ่นี่
ใส่
อ่าเดี๋ยว เพิ่นนี่เฮ็ดเพิ่นอยากนัวปลาแดกได้พี่น้องเอ้ย
ใส่
เนื้อมันอื้อจ้ะ
บ่มีนะ
โอ้ยเดี๋ยวมันอื้อเต็มเย็นอยู่
ปลาแดกนะ
น้ำไม่ได้เลยเฮ้ยจากสวน เดี๋ยวรี ใช่เราจะคล้องมาใหม่นะโทรหาเขานะแม่
จักอยู่ไสพี่น้องเอ้ยไผไปหาปะ
เอาซื้อโลหนึ่งเลยแคทโลหนึ่ง
เออ
แคทเออแคทแบบร้อยประมาณแคทมา
ประเทศซื้อโลนึงโอ้สะดุสะดุแล้วหน่อไม้สองโลพุ่นตัวนี่
ลองผักเปิดดูว่า
น้องแคทแหน่มาผสมกันพี่น้องเอ้ยกินมาแกงซุ่มกันตอนเที่ยง กินหลายคนจังแซ่บเพิ่นว่า
เดี๋ยวน้ำมันไม่ได้ค่ะ
อืมทางนั้นก็อุ้มกันเลาะอยู่พี่น้องเอ้ย เราบ่อยากอยู่ซื่อๆได้อ้ายๆอันนั้นก็ได้ <laughs> พอข้าน้อยบ่อยากอยู่ซื่อๆพี่น้องเอ้ย
ไม่โดนแม่ลูก
โอ้ ไปใช้ก็ไป อยู่น้ำไผก็อยู่นะคะแนนพาค่อยไป มึงดูผม เพิ่นก็อยากกินแล้วบัดนี้
สบายดีป่าลุง
เออสิป้อนแม่ <laughs> เออเออเออ
ตัดสั่งตัดตัดไปเกี่ยวมาเป็นอย่างที่มันเลยนะ
ผักขะแยงแห้ง พึกลงพี่น้องเอ้ย อืม ผักขะแยงแห้งลงอีกแล้ว รัวๆพี่น้องรัวๆเบิ่งคลิปนี้ แบบบ่พักเลย แบบบ่มีตัดต่อเลยนะ มึงรัวๆเลย ทางนอกสิเป็นสีแดดแหน่จักหน่อย เบิ่งมาเบิ่งทางนี้ มันสิเป็น หมากหยังเนี่ย
บวบ
หมากบวบบ่อืมนี่ใส่หมากบวบ
ได้หกหารพอ
แต่กับผักหอมป้อพี่น้องเอ้ยเอ้ยบ่แม่น
นี่มาปฏิแบบ
ผักขะแยะ <laughs>
เอาผักกระแยงผักกระแยง เอาไป
เรียกว่าผักเรียกว่าผักมะแงะพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเอาลง ตรงนี้ได้ปะ
ต้มน้ำมันหนึ่งแล้วแม่มันเนี่ย
พี่น้องเอ้ย
ยังชนะ
อยากปรุงอยากใส่ ป้าเพิ่นอยากสดเพิ่นว่า
เราบอกว่ากินต่อแล้วเสร็จนะ
ป้าเรามักสดน้ำ มาเพิ่มเพิ่มเพิ่มอืม อย่าคืออะไรเนาะอย่าคือว่าหอมเปาะอะไรนั่นนะนะพี่น้องเอ้ย ไผว่าคือคือเฮาคอมเมนต์มาบอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่า กินต่างกันซื่อๆหอมเปาะอันเดียวกับโลดนี่
เอานี่ผมจักร่วมมาผมซื้อแพงมาก
โอ้ยเมียบ่พาแว่มีแต่พามีแต่ให้เหยียบร้อย
นะเมียเป็นคนเสาะ
เหยียบ
เมียบอกว่าเว้ย
เมียสั่งเด้สั่งให้เหยียบอย่างเดียว ทุกเจ้าห้องยังบ่ได้ยินนั่นล่ะ
ถ้าคอย
มันอย่างงี้อยู่มันหน่อยได้ยินเสียงไปดังห้อง
ไอ้คือยังจีรำหัวมันเออเดียว
อ่ะ
ไอ้ไม่นี่มันว่า
เราปัดเข่ามายังวะติ
มันห้องแต่อยู่ประตูอ่ะ
เออ ยักษ์เฮานะ ครึ่งรถมันจะเข้าโค้งว่าเขาเจ้าโหดน้ำได้ยันเจือก ใส่สมาธิเนี่ยจักหน่อยนะฮะหันนะเออ
ไปหน่อยนะ
อย่ามันลื่นเด้ อย่ารถลื่น
นี่ด้วย ไปซื้อเอา
ซื้อน้ำไผ่อันนี้เลย
ซื้อน้ำมัน แม่น้องเมย
บวบเนี่ย
เขาเจ้าผิดข้างเฮ้ยเขาเจ้าเล่นอะไร
อืม
เขาผู้ดูเขาจะซื้อกิน
เอาบ่ดูบ่ได้ซื้อ
เสียไม่ปลูกอีดอกอยู่สุรินทร์น่ะ
บวบอันนี้บ่
บวบนี่แหละบวบสั่งนะ
คำว่าบวบปีมันก็นานเป็นคำว่าบวบอันพันธุ์เนี่ยมันก็เป็นเร็ว
ข้าวเดียวไง
อ่ะ
น้ำเจซ่าเป็นกระสอบปูนมันพันมันนะ
สิบ่จางใช่บ่แม่มันนี่คือใจลายแท้
แมวอ่ะใส่ละลายเลย
อืม
พี่น้องก็ซื้อ รับซื้อมากันได้นะ
ตักสวยๆมันให้ดู จะขอข้างรักนะ
ข้างนอกก็แดดพี่น้องเอ้ย ก็เลยพากันย้ายเข้ามาวางเนี่ย เมนูที่แม่มินนี่ถนัดที่สุดก็คือ
บ่วงกันสามหมด
แกงหน่อไม้
เปลี่ยนกัน
นะ
บ่ลงมา
บ่วง บ่วงบ่หลายบ่
หกอัน
ไปไหนเขาสแคทนะปสิมาอยู่นี่ สิว่าสิมาอยู่บ่นี่
แล้วเธอมาเราตึงบอกว่าน้ำบ่
เออ <laughs> ถือบ่วงมาทำได้ <laughs> บ่ได้คือบ่ได้คนลงมาแต่อันเงินเทิง
เมื่อไรจะจะไม่เห็นที่พี่หน่อยเนาะ
เออฮุบลงมาเช้านี้อันเต่าอีหยังเนี่ยเออ
กินข้าวไหม
คาดว่า
หนึ่งเขาคือเราตื่นมาหนึ่งลงเราไปข้างนอกเนาะ
แม่นอยู่ใกล้เด้อะ ตื่นมาแล้วก็ติดเต่าก็แก๊กๆหนึ่งโลด
ใหญ่ควรมาอยู่หลุม
แม่น
กินหาคนหลุมเทิงสาม
ว่าเต่าพี่น้องเอ้ย
หายเรื่องมันหนึ่งเขาให้อ้ำกิน มันใจเดือนมากิน
<laughs>
อันลูกอันเอางี้ว่าได้โบนัสตั้งล้านหนึ่งอุ้ยว่ะโบนัสล้านหนึ่งต้องไงคนจ้าง เสียดายจังเนาะว่ะ มันหนึ่งเขาล้างจานมันกินอยู่ว่ะ
เดือนละล้านบ่อีร้อยนะปาดโธ่
ให้โบนัสล้านหนึ่ง
เอาปีใหม่นี่ให้
พูน อืม
ปีใหม่ให้โบนัสล้านหนึ่งปกติให้เดือนละหาแสน
พูนปีใหม่ให้ฮอดล้านเลย
ลุงกี้เห็ดแนวกินให้กิน
เออ
อืม
มันจืดอยู่บน
จืดน้ำจนบก
มาสร้างแต่งตัวเลยเสื้อมาซื้อไปงานใส่แบบว่าโอ๊ะว่ากูขี้เดียดได้ว่ะไปข้างนอกอีเลอะเลอะเลอะว่ะ
<laughs>
เนื้ออะไรขี้ข้าเนี่ยมึงหัว
เนื้ออะไรขี้ข้าว่ะ มันก็บอกยินมันก็ออกไปเซ้ย
เออ เอาพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ว่ากระดาษเทศมันเต็มเต็มหมดแล้วมันบ่ได้จุ่มว่ามันได้ได้
เออเอาเบิ่งพี่น้องเอ้ย
อยากให้ฮุบลงมานี่รำคาญชิ้นเกี่ยว
เอาก็แม่นนะมาแจ้งว่าสิให้ระบาวแล่นขึ้นไปนึ่งข้าวอยู่พุ่น
บุษาวจนสวย
ข้าวสารก็เซินก็
แลนหนึ่งเขาแลนฮดอัน แลนฮดดอกไม้
อืม
หนึ่งแน่หลังใส่เขาสร้าง
นึ่งแล้วจังเอาขึ้นใส่
ไอ้นี่ว่าหนึ่งแล้วมาเปลี่ยนเมี
อ้าว มันหลดลายตลบแท้ๆเนาะ
มันสบายหมูมันโลด
แม่นนี่เอามาไว้นะนี่รถ
ยางมันก็หิวลงมาจะกะเอา
อืม ใส่แป้งนัวแล้วแม่แม่นี่
ยัง
โอ้ยังไม่ได้ใส่แป้งนัวเด้หม้อจะคือบ่พดซะบัดนี้
แกงกับปลาคือได้สิหูรสชาติ
ไปนวดกับไปนวดบ่ของแท้เฮ้ยซื้ออยู่ห้างป้าหมู่บ้านนี่
หวานนี้ห่อเท่าไหร่ปะ
ร้อยสิบบาท
คันของบ่แท้เด้
อัน
เก้าสิบ
โอ้ยมันคือเก่าเลย
ร้อยสิบคือกัน โย
เอามากล้วยมันใส่
มีของแท้ของเทียม
มันเป็นตัวนั้นไม่ใช่มีแต่กับตัวซื้อดำ
อืม
ผมมีเบอร์ไว้ร้อยแปด
โอ้
เราของไทยมันจะร้อยแปดเนาะไปตลาดเลย
อ่า โอ้แม่มันนี่ยังสิใส่ให้เบิดเลยพี่น้องเอ้ย
เดียวนะ
บวบก็ได้
สิ
จัดไป
เละมันยังขาดเนาะ
ล้นหม้อพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้หม้อยักษ์ สองโล ทั้งน้ำทั้งตอนก็ประมาณ สามสี่ โลพอแล้วพี่น้องเอ้ยเพื่อกระดูกกระเดี่ยว อือ
โอ้คือนี่อะไรบ้านี้
นิ่งแล้วจะใส่น้ำดูโพดคนลงเลยเลย หมักบวบพอแล้วสิบสุกอาทานใส่อีกบ่เนี่ย
เอาไว้แล้วมันจะกิน
บัวเห็นต่อขึ้นมากมากแค่แบบ
มันอ่าน
มันบอกอ่อนๆภายในสิบห้านาทีนะ ร้อยปุ่นร้อยห้าสิบโลคือปุ่นบ่ายโมง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่น้องเอ้ยให้หมอเขาพดซะก่อน
งัวสามโตนะแม่มันนี่
ฟาดที่โทพี่น้องเอ้ยแม่มันนี่เพิ่มไผ่เข้าไป
เบิดบ่เคยผ่านผักแหงเลย
พดบ่บัดนะ
ยัง
ยังบ่ได้ใช้เบิด
อืม
ใส่ได้ไหมนะ
แม่มันนี่คือมือในป่าบ่ค่อยแซ่บไปนะพี่น้องเลย อืม
ต้องเอาจิ้มจะเคย
ฝีมืออยากตกบ่
อืมซีมือนางอยากตกแล้วคุณมือปีนี้ซีมือนางอยากตกปีนางอ้วนขึ้นค่ะ
<laughs> ใส่เป็นนัวเด้อบาดนี่
น้อยหนึ่ง
เห็นบ่พื้นน่ะมันใส่ได้ดีพื้นน้อยๆนะ
อืม
เวลาทานทำเฮืองอะเด้
อืมเอาตัวนี้ใส่
แซ่บแซ่บเออ
จวดโลด
อืม มันอยู่ข้างใช่ว่ามันบ่ดีบ่
อืม แป้งนัวเน้นๆ
แล้วใส่ไม่ได้เดี๋ยวไปใส่แล้วแมวออกไปปั่นงู แมวนอนขึ้นว่าเขาใส่
อืมลูกแห้งครับ พอเราแซ่บมื้อนั้นมื้ออันแกงแซ่อัน หนังหมูนะ
คือได้ว่าแม่นี่จะมาเสีย
มันมีแต่น้ำมันหมู แซ่บ
<laughs> มื้อนั้นแหละก็แซ่บนะ
แล้วมือหมอแกงใส่ห้อยน่ะดีจะได้สอง
สั่งแกง
<laughs> ขายบ่ขาดเลยบ่ <laughs>
มวยมวยในจิไว้ตัวที่
มื้อน่ะแซ่บเลยมื้อน่ะแกงใส่หนังหมูนะ
หยา นี่จะพักกันแยง
เรียบร้อยบ่เนี่ยนะ ขาตะปงบ่เนี่ย
ถ่ายไพ่
ผักขะแยะเนาะ
ใส่ผักสะแยะ
ผักมะแงะพี่น้องเฮ้ยเสียงไก่มาแล้วพี่น้องอีดแอดอีดแอดมาแล้ว เสียงอีดแอดอีดแอดอีดแอดมาแล้ว ไก่น้อยจอมป่วน
เอาวันตักเป็นขวดไม่ดู
นี่พี่น้อง อย่าคล้ายๆหอมป้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่ากินคนละกิน ตัวนี้ใส่แกงหน่อไม้ใส่ได้แต่แกงหน่อไม้บ่เป็นไร ฮะผักมะแงะนะ
เออกินกับน้ำขวดขาดได้เนี่ย
นี่ได้
อีแม่เรามากินกับ
คือสิจับมาแกงจะเขียดใส่หอย
ผักขะแยะพี่น้องเอ้ยนี่ พร้อมเสิร์ฟพี่น้องครับพร้อมเสิร์ฟ ไว้สนิทก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องไปสุขุมสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้อง มากินน้ำกันพี่น้องจักช่องไหนเนาะ พบกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดี